สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะรายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวหลากหลายรอบเมืองไทยและไม่ไกลจากตัวคุณค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นค่ะและคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสื่อออนไลน์พร้อมกันได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ทุกทิศทั่วไทยค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่รายการทุกทิศทั่วไทยเราเปิดให้คุณผู้ชมได้ร่วมกิจกรรมกับรายการเพื่อหาผู้โชคดีไปร่วมกิจกรรมทุกที่ทั่วไทยไปชมโขนค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษที่จะพาแฟนรายการผู้โชคดีไปชมศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยในรอบเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้ค่ะ พร้อมกับรับฟังเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการแสดงโขนจากผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของกติกาการร่วมกิจกรรมกันค่ะ ขอเชิญแฟนรายการร่วมสนุกด้วยการเข้าไปตอบคำถามประจำวันที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของรายการทุกทิศทั่วไทยตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนถึงศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อลุ้นรับบัตรชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำวันละหนึ่งรางวัลรางวัลละสองที่นั่ง ติดตามฟังคำถามในช่วงท้ายรายการกันได้นะคะส่วนรายการทุกทิศทั่วไทยในวันนี้ค่ะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนเช่นเคยไปชมตัวอย่างค่ะ แม่บ้านเกษตรกรที่บ้านหาดใหญ่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกทำข้าวเกรียบว่าวและข้าวแตนขายเป็นอาชีพเสริมกิจการขยายตัวและต้องจ้างเพื่อนบ้านมาช่วยผลิต จุฑามาศผูกโพนำชมเกษตรกรที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนำเทคโนโลยีมาช่วยดูแลสวนทุเรียนด้วยการควบคุมระบบให้น้ำผ่านโทรศัพท์ช่วยลดต้นทุนแรงงานและประหยัดเวลา คุณผู้ชมคะคนอีสานนิยมกินข้าวเม่ากันค่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุ้นเคยกับการกินข้าวเหนียวอยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพดินในพื้นที่ภาคอีสานสามารถปลูกข้าวเหนียวที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการทำข้าวเม่าได้อร่อยด้วยค่ะก็เลยทำให้ข้าวเม่าเป็นสินค้าขายดีและขายได้ราคาค่ะทำให้ผู้ผลิตบางคนหรือว่าบางชุมชนทำเงินรายได้ก้อนโตค่ะอย่างที่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีชาวบ้านทำโรงข้าวเม่านับสิบโรงสร้างเงินรายได้ปีปีหนึ่งรวมกันสิบกว่าล้านเลยค่ะ โรงนาเล็กๆริมทุ่งหลังนี้ก็คือแหล่งทำเงินรายได้ให้กับนายบุญโฮมเครือชัยหรือว่าลุงขิงหรือว่าลุงโฮมชาวบ้านหมู่สองตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าใช้เป็นแหล่งผลิตข้าวเม่าขายส่งแหล่งใหญ่ ลุงขิงบอกว่าการทำข้าวเม่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานค่ะและลุงขิงเองก็ชอบกินข้าวเม่าอยู่แล้วด้วยพอไม่สามารถทำอาชีพซ่อมโทรทัศน์และขึ้นเสารับสัญญาณโทรทัศน์ตามบ้านได้เพราะว่าประสบอุบัติเหตุจนต้องใช้ไม้ช่วยพยุงเวลาเดินก็เลยตัดสินใจนำเอาข้าวจากแปลงนาของตัวเองไปทำข้าวเม่าลองขายดูค่ะทำให้เห็นโอกาสว่าน่าจะทำเป็นอาชีพใหม่ได้เพราะว่ามีลูกค้าซื้อจนไม่พอขายทำให้มีรายได้ดีจากนั้นก็ทำขายมาตลอดนานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ ด้วยความที่มีวิชาช่างติดตัวอยู่แล้วลุงขิงก็เลยคิดประดิษฐ์และก็ดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆในการช่วยทุ่นแรงค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องรีดเมล็ดข้าวการติดตั้งมอเตอร์จากรถไถเดินตามเข้ากับครกกระเดื่องรวมถึงการดัดแปลงอุปกรณ์บางชนิดเพื่อให้สะดวกกับการทำงานจะได้ผลิตข้าวเม่าได้ปริมาณเยอะๆค่ะ ส่วนกระบวนการทำข้าวเม่าก็เริ่มจากการนำเอาเมล็ดข้าวระยะที่ยังเป็นน้ำนมไปต้มซะก่อนเพื่อให้ข้าวนิ่มและก็อ่อนตัวจากนั้นก็นำไปตากสองแดดพอแห้งแล้วก็นำไปสีขัดผิวอีกสองครั้งก่อนที่จะนำข้าวที่ได้ไปตำพอข้าวนุ่มก็ตักใส่ถุงตาข่ายตาทีๆร่อนเอาเศษแกลบเล็กๆออกก็จะได้เป็นข้าวเม่าที่หลายคนชอบแล้วค่ะ
คนที่จะมารับซื้อก็คือส่วนมากจะเป็น แม่ค้าพ่อค้าไม่ว่าจะอยู่อำเภอนาคูเขาวงห้วยพึ่งนะคะก็คือเขาจะรับไปขายต่อก็ถือว่าที่นี่เป็นที่ผลิต ต้นต้นต้นตอการผลิตแล้วก็ถ้าไม่รู้จักแหล่งผลิตถ้าไปซื้อที่อื่นก็จะถือว่าแพง
เขาว่าสิว่าเขาเมาอีตะคิงครับ
ข้าวเม่าตาขิง
ครับเขาเมาอีตะคิงครับเขาเขาเขาใส่สื่อสายาผมนะเขาเมาสร้างโฮมเขาว่าเออเขาเมาตะโฮมเขาว่าแซ่บเขาว่าเรียนรู้หลายครับเรียนรู้หลายเพราะว่าออกไปที่นี่ก็สิบกิโลเลยครับ มามาเรียนนำพวกผม
ปัจจุบันมีชาวบ้านที่เข้าไปเรียนรู้วิธีการทำข้าวเม่าสูตรของลุงขิงนำเอาไปตั้งโรงข้าวเม่าของตัวเองหลายๆรายรวมในพื้นที่อำเภอนาคูก็น่าจะมีอยู่ประมาณสิบรายค่ะซึ่งในรอบสิบสองเดือนก็จะมีการทำข้าวเม่าได้สองช่วงจากการทำนาปีและนาปรังสร้างรายได้รวมทั้งปีประมาณสิบล้านบาทค่ะ ข้าวที่ปลูกไว้ทำข้าวเม่าก็จะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ภูพานแล้วก็ข้าวเหนียวนางสาวไทยค่ะส่วนแกลบที่ได้ก็จะนำไปใช้เป็นส่วนผสมของการทำปุ๋ยหมักแล้วก็หว่านในนาข้าวค่ะ ส่วนชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลไล่โวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีก็จะนิยมปลูกข้าวไร่พันหนึ่งนะคะที่มีลักษณะเด่นตรงที่เปลือกหุ้มเมล็ดจะมีสีม่วงปนอยู่ที่ปลายเมล็ดค่ะชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าข้าวตูดม่วงนะคะและพอนำไปหุงก็จะมีความเหนียวนุ่มค่ะ ลักษณะเด่นของข้าวไร่สายพันธุ์ข้าวตูดม่วงก็คือมีเมล็ดกลมแล้วก็ปลายเปลือกข้าวมีสีดำออกม่วงค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อข้าวตูดม่วงเวลานำไปหุงก็จะมีกลิ่นหอมเมล็ดข้าวนุ่มและมันด้วยโดยเป็นสายพันธุ์ข้าวที่กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่อาศัยในพื้นที่ตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรียังคงเก็บรักษาพันธุ์เอาไว้ปลูกและใช้วิธีการปลูกด้วยวิธีการดั้งเดิมอยู่ค่ะ ในแต่ละปีชาวกะเหรี่ยงจะปลูกข้าวไร่ปีละหนึ่งครั้งเพราะว่าจะอาศัยเพียงแค่น้ำฝนเท่านั้นค่ะและสาเหตุหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมเลือกปลูกข้าวไร่สายพันธุ์ตูดม่วงก็เพราะว่าเป็นข้าวที่ไวต่อแสงเหมาะกับสภาพพื้นที่สูงชันและทนต่อสภาพอากาศส่วนระยะเวลาในการเจริญเติบโตของข้าวไร่ก็ใช้เวลานานประมาณหกเดือนค่ะและจะเก็บเกี่ยวข้าวได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปส่วนผลผลิตที่ได้ก็จะไม่ได้เหลือนำไปขายกันหรอกค่ะแค่มีไว้พอกินในครัวเรือนและผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้แต่ละครั้งก็จะต้องคัดเลือกเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเมล็ดเพื่อนำไปใช้ทำพันธุ์ปลูกในปีต่อไปค่ะ
ในการทำเนี่ยคือแล้วแต่ว่าแต่ละไร่จะเลือกพันธุ์ข้าวพื้นเมืองชนิดใดมันก็จะมีอีวูเตอร์นูอีหมูบองอย่างเงี้ยค่ะมีอีกหลายๆพันธุ์แต่ของไร่ผืนนี้ทำคืออีหมูเตอร์นูค่ะอีหมูเตอร์นูนี่ก็คือจะมีลักษณะของข้าวก็คือจะเป็นข้าวที่นุ่มแล้วก็นิ่มนะคะแล้วก็หอมพอเรา พอเราหุงเสร็จจะมีกลิ่นหอมแล้วก็เหมือนเป็นข้าวนุ่มๆแล้วก็มันๆหน่อยค่ะพันธุ์พื้นเมืองเฉพาะนะคะอันนี้ค่ะคือสำหรับพื้นนี้ก็คือทำพื้น ของ
ข้าวไร่เป็นอาหารหลักของกลุ่มชาติพันธุ์ในหลายพื้นที่ค่ะและแต่ละพื้นที่ก็จะมีการปลูกแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละครอบครัวรวมถึงสภาพอากาศและพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกด้วยซึ่งข้าวไร่บางสายพันธุ์จะมีการปลูกเฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้นค่ะอย่างเช่นสายพันธุ์ตูดม่วงก็จะพบการปลูกในพื้นที่ตำบลไล่โว่เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทำให้ข้าวชนิดนี้เจริญเติบโตได้ดีและให้เมล็ดต่อรวงในปริมาณเยอะค่ะ ฤดูการเกี่ยวข้าวไร่ก็จะถือเป็นโอกาสที่จะทำให้ชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ห่างไกลกันได้กลับมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะถือเป็นวันรวมญาติพี่น้องเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนแม่บ้านเกษตรกรคนหนึ่งอยู่ที่บ้านหาดใหญ่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็นำเอาภูมิปัญญาของคนโบราณในการนำเอาข้าวไปแปรรูปเป็นขนมพื้นบ้านอย่างข้าวเกรียบว่าวและก็ข้าวแตนไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมจนกิจการขยายตัวกลายเป็นแหล่งจ้างงานแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยหรือว่าสาวเหลือน้อยอย่างคนเฒ่าคนแก่ก็พลอยมีงานเล็กๆน้อยๆทำพอให้ได้ค่าแรงโดยไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่นจากการไปรับจ้างทำข้าวเกรียบว่าวและข้าวแตนที่บ้านของนางสมจิตพงพันธ์ที่บ้านหาดใหญ่ตำบลหนองแขมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะโดยมีการจ้างงานตลอดทั้งปีไม่มีฤดูกาลทำมานานร่วมยี่สิบปีแล้วค่ะ ทุกคนที่มาทำงานก็จะรู้หน้าที่ของตัวเองและช่วยกันทำค่ะนับตั้งแต่การนึ่งข้าวปั้นเป็นแผ่นแล้วนำไปตากแดดพอแห้งก็นำไปทอดให้พองตัวพอเหลืองก็ตักขึ้นมาผึ่งลมให้แห้งก่อนจะนำไปราดน้ำตาลและจัดเรียงบรรจุใส่ถุงถุงละสองชิ้นร้อยรวมกันเป็นพวงจำนวนสิบถุงขายส่งในราคาพวงละแปดสิบบาทขายปลีกถุงละสิบบาท ส่วนข้าวเกรียบว่าวก็จะขายในราคาสามแผ่นยี่สิบบาทซึ่งแต่ละวันจะต้องปิ้งข้าวเกรียบว่าวหลายร้อยแผ่นเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าค่ะ
ใช่ทำวันต่อวันปิ้งไปขายไป
อืม
ใช่ คนต่างจังหวัดเขาก็มารับ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่
เอ่ออยากให้อธิบายหน่อยครับว่าแป้งที่เราเอามา
เป็นข้าวเหนียว
ปิ้ง อืม
ใช่ เป็นข้าวเหนียวผสม
ข้าวเหนียวผสม
ใช่ ผสมกับน้ำตาลปี๊บ
อืม
ไข่
อืมเอ่อมันเห็นกรอบๆอย่างนี้เนี่ยมันจะกรอบได้นานไหมฮะ
นานถ้าไม่โดนลม
อ๋อเราก็เลยต้องมัดไว้
ใช่ต้องมัดไว้
อืมนานสักขนาดไหน
นานก็ได้เป็นอาทิตย์อ่ะ
สำหรับค่าจ้างพี่สมจิตก็จะจ่ายตามจำนวนงานเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันขาย ส่วนสาเหตุที่เลือกทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมก็เพราะว่าอยากจะอยู่กับบ้านไม่อยากจะไปขายแรงงานต่างถิ่นและไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครด้วยส่วนเงินที่ได้พี่สมจิตบอกว่าสามารถส่งเสียลูกเรียนหนังสือจนจบการศึกษาได้ตามความตั้งใจของแต่ละคนค่ะแถมยังเป็นการจ้างงานให้กับคนในชุมชนได้มีอาชีพและมีรายได้ค่ะ พอเป็นจุดขายสินค้าที่มีลูกค้าแวะเวียนเข้าออกกันเยอะๆก็เลยทำให้มีชาวบ้านที่เขาผลิตอาหารหรือว่าขนมพื้นบ้านอย่างอื่นทั้งขนมทองม้วนข้าวเกรียบแล้วก็น้ำปลานำเอาของไปฝากขายด้วยค่ะกลายเป็นร้านจำหน่ายสินค้าชุมชนไปในตัวผ่านไปก็แวะอุดหนุนชาวบ้านกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะปลากัดสวยงามเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงในประเทศได้เป็นอย่างดีค่ะจนทำให้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอตัดสินใจลาออกจากการทำงานบริษัทเอกชนเพราะมองเห็นโอกาสในการที่จะพัฒนาการเลี้ยงปลากัดที่คุณพ่อทำอยู่ก่อนแล้วเพื่อจะได้เข้าไปช่วยกันผลิตปลาให้เพียงพอต่อความต้องการค่ะแต่พอลาออกมาแล้วจริงๆก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้ค่ะเพราะว่ากำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการอยู่ดีเนื่องจากมียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ เหมือนยิ่งผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคำสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มขึ้นตลอดก็เลยทำให้นางสาวนิพามุสิพรมเจ้าของฟาร์มปลากัดสวยงามไม่สามารถผลิตปลากัดได้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะนับตั้งแต่ที่ลาออกจากบริษัทเอกชนมาสานต่อกิจการต่อจากคุณพ่อที่ทำฟาร์มปลากัดสวยงามอยู่ก่อนแล้วที่บ้านคุ้งวารีตำบลบางม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ในช่วง ห้า ปีแรกที่มารับช่วงต่อจากคุณพ่อตัวนิสาเองก็เหมือนกับมาเรียนรู้ในการเลี้ยงแล้วก็การผสมพันธุ์ปลาขนาดเล็กไปก่อนค่ะ จนพอเข้าสู่ปีที่ ห้า ก็เริ่มจับหลักการผสมพันธุ์ปลากัดได้ ว่าต้องใช้พ่อหรือว่าแม่พันธุ์สายไหนมาผสมพันธุ์กัน เพื่อให้ได้สายพันธุ์ตามที่ลูกค้าต้องการ และปัจจุบันก็มีปลากัดสวยงามอยู่สองสายพันธุ์หลัก ก็คือปลากัดโค้ยเล็กและปลากัดโค้ยใหญ่ในการผสมพันธุ์ค่ะ
คือปลาเนี่ยมันมีปลากัดเนี่ยมันมีหลายชนิดมากหลายสายพันธุ์เราก็เพาะ กระจาย แต่ถ้าสมมุติเอาจำนวนเนี่ยเราก็จะเน้นประมาณพวกแกลเล็กซี่กับนิโมเป็นพื้นฐานเพราะตลาดต้องการเยอะ มันไปได้ตลอดค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้เราขายส่งขายประเทศอะไรบ้างแล้วก็มีรายได้เปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อนยังไง
เอ่อตอนนี้ที่ส่งอยู่นะคะ เอ่อจะมีจีนสิงคโปร์ออสเตรเลีย เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่น ประมาณห้าห้าประเทศค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วอะลูกค้าเขาจะมีออเดอร์มาแล้วก็คุยกันว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็จะส่งชีทอีกทีนึงจะมีน้องเขาจะแพ็คส่งให้อีกทีนึงค่ะ
ในบรรดาตลาดต่างประเทศที่ส่งออก ตลาดประเทศจีนเป็นตลาดใหญ่ที่สุดค่ะ อย่างสายพันธุ์ยักษ์ขั้นต่ำ ขายราคาตัวละ หนึ่งร้อย บาท สายพันธุ์เล็กตัวละ สามสิบห้า บาท แล้วก็รับซื้อแบบไม่อั้นด้วยค่ะ มีเท่าไหร่รับซื้อไว้หมด ครั้งละนับแสนตัวเลยก็มีค่ะ ส่วนปลากัดทั้งพันธุ์โค้ยเล็กและโค้ยใหญ่ที่มีสีสวยและฟอร์มดี ก็จะมีราคาตัวละ หนึ่งพัน จนถึง สามพัน บาทค่ะ
ตลาดของสำหรับปลากัดเนี่ยหนูว่ายังไปได้อีกไกลแล้วจะตันไหมคงยังไม่ตันนะคะเพราะว่า กำลัง ความต้องการของลูกค้ามีเยอะแต่ในส่วนของการผลิตเนี่ยมันจะน้อย เหมือนว่าเราอะผลิตแล้วไม่พอกับความต้องการนะคะ มันต้องไปอีกไกลมากเลยอะใช่ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่พอ
ยังไม่พอค่ะลูกค้าบางทีว่าพี่เอาที่พี่มีเท่าที่พี่มีละกันอะไรเงี้ยเพราะว่า เขารู้อยู่ว่าเราทำได้เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไปเพิ่มอะไรเงี้ยเรากลัวว่าคุณภาพมันจะไม่เท่ากับที่เราเคยทำไว้ค่ะ
เนื่องจากใช้แรงงานในครอบครัวค่ะ นิพาเลยจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ในการผลิตปลาคุณภาพมากกว่าการขายปริมาณค่ะ ส่วนตลาดภายในประเทศก็จะมีการส่งขายต่างจังหวัดบ้าง ส่วนตลาดนัดจตุจักรก็จะเป็นตลาดหลัก และจะขายปลากัดสายพันธุ์ใหญ่ ราคา สามร้อย จนถึง เจ็ดร้อย บาท พันธุ์เล็ก ราคาตัวละ ห้าสิบถึงสามร้อย บาท โดยจะคัดส่งขายต่างประเทศได้เดือนละสองครั้ง และขายที่ตลาดนัดจตุจักรเดือนละสี่ครั้งค่ะ นอกจากครอบครัวของนิพาแล้วค่ะละแวกบ้านคุ้งวารีก็ยังมีผู้เพาะเลี้ยงปลากัดอีกประมาณ ห้าสิบ รายค่ะ แต่ละรายก็จะมีลูกค้าหรือว่ามีสายของตัวเอง เพื่อที่จะส่งขายทั้งในและต่างประเทศ สร้างรายได้รวมก้อนโต สมกับเป็นสัตว์น้ำประจำชาติของไทยเราค่ะ ส่วนคุณจุฑามาศผูกโพค่ะ วันนี้จะพาไปชมเกษตรกรในตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการดูแลสวนเพื่อลดต้นทุนแรงงาน โดยใช้ระบบควบคุมการจ่ายน้ำอัตโนมัติค่ะ ซึ่งวัดจากอุณหภูมิและความชื้นภายในสวนทุเรียน เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพโดยไม่เน้นปริมาณค่ะ
ตั้งแต่ เพราะเดี๋ยวเวลามันออกดอกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมา โน้ต
คุณผู้ชมคะเพลงที่เราได้ยินอยู่เนี่ยค่ะเจ้าของสวนเขาเปิดให้กับต้นทุเรียนฟังนะคะเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนเนี่ยมีความผ่อนคลายค่ะส่วนการดูแลทุเรียนของที่นี่นะคะเขาใช้เทคโนโลยีทันสมัยค่ะนั่นก็คือระบบควบคุมการจ่ายน้ำอัตโนมัตินะคะเพื่อที่จะได้ผลทุเรียนเนี่ยมีคุณภาพนั่นเองค่ะ
ต้นดอกไหนดอกต้น
ทุกเช้ากลางวันและเย็นจะได้ยินเสียงเพลงแจ๊สที่ไพเราะคลอเคล้าบรรยากาศที่ร่มรื่นภายในสวนทุเรียนแห่งนี้ไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เป็นเทคนิคอีกรูปแบบหนึ่งที่นายเวโรจน์รุ่งประเสริฐวงศ์ชาวตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ศึกษาผลวิจัยจากงานดนตรีพบว่าการเปิดเพลงสามารถช่วยลดความตึงเครียดของคนและต้นไม้ได้ โดยคลื่นความถี่จากเสียงเพลงจะไปช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้อย่างรวดเร็ว และมีรสชาติดี จึงนำมาทดลองทำภายในสวนทุเรียนเพื่อให้ได้ผลผลิตออกมาอย่างมีคุณภาพค่ะ ด้วยวิชาความรู้ที่เรียนจบด้านช่างอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบกับเคยทำงานด้านอุตสาหกรรมงาน control มาโดยตรง พี่เวโรจน์จึงนำองค์ความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ภายในสวนทุเรียน รวมทั้งจัดตั้งระบบควบคุมการจ่ายน้ำอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน หรือมือถือให้ครอบคลุมต้นทุเรียนในสวนกว่า สองร้อย ต้น โดยไม่ต้องใช้แรงงานค่ะ
อันนี้นะครับก็คือ ทุเรียนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือเป็นทุเรียนโซนซีของที่สวนนะครับ การปิดเปิดน้ำของเราเนี่ยณวันนี้เนี่ยสมมติเราเปิดแบบแมนนวล ก็สามารถสั่งปิดเปิดทางมือถือได้เลย นะครับ อันนี้ปิดไว้อยู่ ตอนนี้เราเปิดให้ดู นะครับ อันนี้ครับสถานะเขาก็จะแจ้งมาว่าเปิด ปิดตามนี้เลย ก็คือในในในตัวเขาเนี่ยมันสามารถจะตั้ง ล่วงหน้าได้เลยว่าในหนึ่งวันจะให้เขาทำงานกี่ครั้ง แล้วก็ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะให้ทำงานกี่วันอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันเป็นเป็นแอปพลิเคชันของ ตัว ระบบที่เขาให้มาตัวนี้
ไม่เพียงแต่ควบคุมการจ่ายน้ำผ่านสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่พี่เวโรจน์ยังติดตั้งระบบควบคุมการจ่ายน้ำอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเครื่องตรวจวัดความชื้นในดิน และวัดอุณหภูมิในอากาศ หากมีความชื้นสูง ระบบการจ่ายน้ำจะทำงานอัตโนมัติทันทีค่ะ
ตัวนี้เราเราตั้งความชื้นไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุเรียนอชอบความชื้นที่ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลนส์ในการ operate ของเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ถึง แปดสิบ มันก็ได้กว้างอยู่แต่ผมเนี่ยผมเซตไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ในดิน นะครับตอนนี้ความชื้นในดินที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ที่ความชื้นในดินเนี่ยเขาสูงขึ้นใช่ไหมครับไปจนถึง ห้าสิบ หรือต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ย ระบบน้ำเราก็จะทำงานที่สวนเรานะครับ ตอนนี้เราเซตความชื้นในในดินไว้เนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ความชื้นในดินมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระบบน้ำจะจ่ายเข้ามาในสวนในแปลงทันที ก็ อันนี้ทดลองให้ดู นะครับตอนนี้ความชื้นในดินที่ที่วัดได้อยู่ก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าเราดึงขึ้นมาความชื้นมันก็จะ ขึ้นมาใช่ไหมครับ ตอนนี้ปั๊มทำงาน นะครับความชื้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งไว้ น้ำก็จะทำงานนะครับ ในแปลงก็จะมีน้ำออกมาลดต้นทุเรียน พอความชื้นเขากลับ ลงไปได้ตามที่เราต้องการตามค่าที่เราเซตไว้นะครับ ปั๊มก็จะหยุดเองอัตโนมัติตัวล่างจะเป็นตัววัดอุณหภูมิ ในอากาศนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อุณหภูมิในอากาศเกิน สี่สิบ องศาเนี่ย ระบบน้ำก็จะสเปรย์ลงมาด้วยเหมือนกันก็คือทั้งสองฟังก์ชันเนี่ยเราควบคุมไว้ทั้งคู่ นะครับความชื้นในดินกับความชื้นในอากาศ คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีน้ำลงมาความชื้นจะเกิด ใช่ไหมครับ สิ่งที่ได้ก็คือ เราให้น้ำทางทางยอดลงมาก็เปรียบเสมือนน้ำฝนที่หล่นลงมาใช่ไหมครับประโยชน์ที่ได้ก็คือหนึ่งเรื่องของ แมลงศัตรูพืช เพลี้ยไฟไรแดง พวกนี้ครับเขาไม่ชอบน้ำ พอใบเราเปียกปุ๊บเนี่ย ตัวศัตรูพืชสองตัวเนี่ยก็จะ หายไปโดย อัตโนมัติต้องบอกอย่างนี้นะครับเพื่อเพื่อที่เราก็ไม่ต้องไปฉีดยา กำจัดแมลงมากขึ้นก็ปลอดภัยกับผู้ผู้ผู้ บริโภคด้วยแล้วก็ชาวสวนเองเนี่ยก็ ปลอดภัยด้วย
จากนวัตกรรมการจ่ายน้ำเทคนิคการปลูกทุเรียนทดแทนต้นที่ตายแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคของพี่เวโรจน์นำมาใช้ โดยเลือกต้นทุเรียนที่มีอายุหนึ่งปี ขุดในลักษณะไม้ล้อม มาลงปลูกทดแทนต้นที่ตาย ซึ่งวิธีนี้จะทำให้รากเดินหากินได้เร็วกว่า การนำต้นทุเรียนที่ปลูกในถุงค่ะ
คือคือทุเรียนนะครับมันมีการ สูญเสียตลอดเวลา ต้นเขาไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนเขาพร้อมที่จะตายตลอด ผม เลยเอาต้นพันธุ์เล็กครับไปปลูกไว้ที่แปลงหนึ่ง เพื่อเป็นการอนุบาล ควบคู่กันไว้แล้วต้นไหนที่เสียหายอย่างต้นนี้ครับตำแหน่งนี้ก็คือโดนโดนตุน กัดไปนะครับเราก็ ล้อมจากที่เราลงดินไว้เนี่ยย้ายมาปลูก นะครับมันก็จะจะทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงแล้วก็การเจริญเติบโตก็จะไวกว่าที่เราจะเอาต้นเล็กมาไล่ไล่ขึ้นมาประมาณนี้ครับ
อืมสำหรับต้นนี้เรามีการสังเกตยังไงคะว่าลำต้นเขาแข็งแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือขนาดของลำต้นมันจะใหญ่กว่าปกติที่ที่เราเอาต้นความสูงระดับเดียวกันเนี้ยมาปลูก นะครับเพราะอันนี้เราปลูกลงดินซึ่งเขาก็จะหาอาหาร ได้ได้มากกว่า
อันนี้ถือว่าทรงพุ่มนี้สวยเลยไหมคะถ้าเกิดจะเจริญเติบโตต่อไปอะค่ะ
ก็อันนี้เป็นเป้าหมายของคนปลูกทุเรียนอยู่แล้วก็คือทุเรียนมันจะเป็นทรงฉัตร นะครับก็คือเขาก็จะมีข้างล่างฐานที่ใหญ่แล้วก็ปลายที่ที่เรียวขึ้นไป
ค่ะ อืม
ครับเพราะในการแตกการแตกกิ่งของเขามาก็ ก็อยู่ใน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 ทรงที่เราต้องการอยู่แล้วครับ
ช่วงนี้สวนทุเรียนอยู่ในช่วงเก็บสะสมอาหาร ทางสวนจะเน้นให้อาหารทางใบ เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้มากที่สุด สาเหตุมาจากช่วงนี้ทุเรียนต้องการสร้างพลังงาน แล้วนำไปเก็บไว้ที่ส่วนต่างๆของลำต้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปคือการออกดอกค่ะ
หลังจากตรงที่เราทำใบที่สองเรียบร้อยเข้าสู่ใบที่สามนะครับเรา อยู่ในช่วงของการสะสมอาหารเตรียมให้ออกดอกเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่เราพ่นสารแพคโคไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะแต่งแขนง
อืม
ของกิ่งที่ ที่อยู่เนี่ยออก
ค่ะ
ตำแหน่งของแขนงอย่างนี้ครับพี่เนี่ยตำแหน่งของแขนงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตำแหน่งของตาดอกด้วยเช่นกัน
อ๋อ
นะครับดอกเขาก็จะออกตามนี้ครับเราก็จะแต่งแขนงพวกนี้ออก
ค่ะ
นะครับ
อ๋อเห็นบอกว่าก็ต้องมีสัดอัตราส่วนด้วยของการตัดแต่ง
โดยโดยประมาณก็คืออย่างที่สวนเนี่ยเวลาแต่งกิ่ง นะครับแต่งกิ่งเนี่ยเราจะเอาความยาวหารสี่
ค่ะ
นะครับแล้วเอาออกไปสาม
อืม
เอาเหลือไว้หนึ่ง
อืม
นะครับช่วงช่วงของการทำใบนะครับ
ค่ะ
อ่า แต่ช่วงของการที่เราจะเอาลูก เราจะใช้พื้นที่ของเขาเนี่ยประมาณครึ่งเดียวที่เราจะเอา เอาแขนงออก
อืม
อ่าก็คือจะประมาณหารสองนะครับความยาวของเขาหารสอง
ค่ะ
ช่วงนี้ที่เราจะให้มีลูกการออกดอกของทุเรียนหรือไม้ผลทุกชนิดนะครับ โดยหลักการง่ายๆก็คือ การออกดอกเพื่อจะขยาย พันธุ์นั่นหมายความว่าให้เขาเตรียมตัวจะตายหรือเขารู้จะตายเขาถึงจะออกดอก เราต้องเอาเอาหลักการนี้เข้าไปให้เขา นะครับโดยการให้เขาเนี่ย ได้รับการกระทบกระเทือน จากธรรมชาติผมจะไม่ให้น้ำ หลังจากหมดหน้าฝน นะครับผมหยุดเลย ก็คือโดยธรรมชาติแต่บางสวนก็คือเขาก็ยังเลี้ยงน้ำอยู่เพื่อจะเอาใบอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ทำละผมปล่อยให้ธรรมชาติเลยหมดฝนก็คือหมดฝนไป ก็รอเวลาจนช่วงที่เขาพร้อมนะครับมันก็จะได้จะได้โปรเซสนี้มา
ผลพวงจากการนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ด้านการทำสวนทุเรียนของที่นี่ ทำให้ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี เกษตรที่สูง เห็นดีเห็นงามที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนอย่างจริงจัง และเตรียมนำเครื่องเกษตรอัจฉริยะมาทดลองใช้ เพื่อหวังช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรค่ะ
ทำงานร่วมกันระหว่าง เนคเทค กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยเราเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า HandySense เข้ามานะครับ HandySense ก็คืออ่าเป็นพูดง่ายๆเป็นระบบเกษตรอัจฉริยะ ซึ่งประกอบเราสามารถจะควบคุมสิ่งต่างๆได้นะครับ ทางสามทาง หนึ่งก็คือเราสามารถตั้งเวลาไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยต่างๆได้ ส่วนที่สองก็จะเป็นในลักษณะของเป็น สั่งงานทางระบบสมาร์ทโฟนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่ว่าเกษตรกรจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถที่จะ ให้น้ำให้ปุ๋ยได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเซ็นเซอร์ ในการที่วัดค่าน้ำค่าดินอุณหภูมินะครับ เพื่อจะได้ให้น้ำเหมาะกับพืชไม่มากไปไม่น้อยไป ก็ทำให้พืชแข็งแรง
นอกจากนวัตกรรมที่นำมาใช้ในสวนแห่งนี้แล้ว ต้นทุเรียนของที่นี่ยังถูกจำกัดความสูงของลำต้น ให้อยู่ประมาณ หกเมตรห้าสิบเซนติเมตร ทั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการดูแล เก็บผลผลิตและป้องกันต้นเสียหายจากการปีนขึ้นไปเก็บผลผลิต จะเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณค่ะ ทำให้ทุเรียนทองผาภูมิกลายเป็นผลไม้ที่ตลาดต้องการสูง เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ก็ซื้อทั้งหมดค่ะ
ภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเกษตรที่สูงเตรียมนำระบบเกษตรแม่นยำหรือว่า Handy Sense มาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนได้ทดลองใช้ค่ะซึ่งก็จะช่วยลดการใช้แรงงานประหยัดเวลาและลดการใช้ทรัพยากรน้ำค่ะโดยจะมีการควบคุมการทำงานด้วยการสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะไปชมคำถามท้ายรายการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมโขนตอนกุมภกันทดน้ำจากรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะ ภายในสวนทุเรียนที่จังหวัดกาญจนบุรีใช้ระบบควบคุมการจ่ายน้ำอัตโนมัติโดยวัดจากอะไร เข้าไปตอบคำถามประจำวันที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของรายการทุกทิศทั่วไทยตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเพื่อลุ้นรับบัตรชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำวันละหนึ่งรางวัลรางวัลละสองที่นั่ง วันพรุ่งนี้มาติดตามรายชื่อผู้โชคดีในรายการทุกทิศทั่วไทยกันค่ะและทั้งหมดก็คือรายการทุกทิศทั่วไทยประจำวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยรวมไปถึงติดต่อกับทีมงานของรายการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้รายการทุกทิศทั่วไทยเราจะลากันด้วยภาพกิจกรรมที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำลงแขกเกี่ยวข้าวนานาชาติเอามื้อสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ชมผสานผสมเรื่องราวน่าดู วิถีชุมชนคนสู้ เพื่อนำมาบอกให้โลกรู้ เป็นอยู่อย่างไทย ในวิถีชุมชนบนหนทางอย่างไทย ความเป็นอยู่แบบสบายที่เรียบง่ายและพอ
รู้ไหม ไทยติดอันดับ หก ประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลก มาจากขยะที่เราใช้กันอยู่นะ
ไม่ต้องอึ้งแอปไทย พี บี เอส โฉมใหม่เข้าใจง่าย ใครๆก็ใช้ได้